ราชินีพระจันทร์ขึ้นเนาะจ้ะเนาะเออ ผู้ใดที่เอ่อช่วงปีใหม่เนาะบางคนก็อยู่บ้านเอออยู่บ้านบางคนก็ บางคนก็ เอ่อก็จำศีลอยู่วัดก็มีเนาะจ้ะเนาะศีลห้าศีลศีลแปดจั่งซี้มักปฏิบัตินำแม่หญิงคนนี้เนาะจ้ะเนาะเออ เป็นคนที่เอ่อบ่ค่อยสุงสิงกับผู้ใดเออเป็นคนที่เอ่อนิสัยดีจ้ะคนผู้นี้ถ้าว่าอ่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับเอ่อ มีผู้ใดเฮ็ดงานเกี่ยวกับ gift shop บ่เนาะจ้ะเนาะเอ่อเกี่ยวกับเอ่อขายเสื้อผ้าหรือว่าของสวยๆงามๆของแม่หญิงซี้เนาะจ้ะเนาะมีผู้ใดเฮ็ดบ่น้ออือรู้สึกว่าช่วงนี้เอ่อ เศร้าๆแหน่จักหน่อยบ่ได้ไปเคาต์ดาวน์บ่ สำหรับผู้ที่เอ่ออยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะคือสวดมนต์ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจั่งซี้อยู่บ้านห่าลางคนก็ไปจำศีลอยู่วัดเนาะจ้ะเนาะ เอ่อไปจำศีลถือศีลแปดก็ว่าไป ถือศีลห้าก็ว่าไปเนาะจ้ะคุณงามความดีเพราะว่าข้อยสิย้ำไพ่ใบนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปฏิบัตินะแม่หญิงหากผู้ใดห่างหายจากการปฏิบัติให้มาปฏิบัติเด้อจ้าเด้อไพ่ใบนี้ขึ้น
เอ๊ะ
ไพ่ใบนี้ขึ้นให้หันมาปฏิบัติเด้อจ้าเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสิเตือน คือไพ่ใบนี้ขึ้นข้อยต้องบอกเลยว่า เอ่อให้ปฏิบัตินำสวดมนต์เนาะจ้ะเนาะหากห่างหายไปก็เลย แล้วก็